อ่ามาต่อต่อเราจะเดินทางไปที่ทะเลทรายแต่ ตอนนี้เราต้องไปหาช่างปืนใหญ่เพื่อที่จะไปที่นั่นก่อน เมื่อกี้บอกว่าอยู่เอ้ยทางใต้ทางใต้สักอย่างนะ
Took your time, huh?
เดี๋ยว มั่วไปดูก่อน
I've been waiting. Which weapon is ready for reforging?
อ่าจะตีอันไหนดีล่ะ อ่า อะไรอัพได้บ้างเนี่ย อ๋อดาบอัพได้แล้วเหรอนี่ มา อัพดาบ โอ้ ช่างงดงาม สีสวยนี่กันไร โอเคได้แค่นี้เหรอ ไหนขอดูหน่อยเซ ดูสรรพคุณหน่อย เอ่อสร้างความเสียหายอย่างหนักประเภทสลามและสัตว์เลื้อยคลาน <laughs> อ่ะแสดงว่าต้องใช้สินะ แสดงว่าที่นั่นต้องมีสัตว์เลื้อยคลานเยอะมีสลามเยอะสินะ อ่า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 ธนู เจ้าหญิงปริม อ่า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  เลเวลสองเลเวลสาม ไป เข้าโรงเตรียมก่อน เข้าพักก่อน
One night is fifty.
เอ้ยกดผิด
One night is.
เออขอพักสักคืนก่อน เออ เอาละ เซฟก่อน เพื่อความอุ่นใจ ไป เอาละเดี๋ยวเดี๋ยว ป่าทาง ป่าทางใต้ใช่ไหม ซื้อของเตรียมตัวก่อนออกเดินทาง
Welcome. What'll it be?
ซื้อ เอ่ออันนี้นี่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  เอ่อเก้า ลูกอมลูกอมซื้อดีไหมนะ คงยังไม่ต้องซื้อ ต้องตุนไอ้ในวอลนัทเยอะๆไว้ก่อน อืมแม็กเลย อ่ะ ประมาณนี้
Anything else?
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่ชุบชีวิตอืมไม่ต้อง
Anything else? Come again.
อ่ะประมาณนี้ เตรียมตัวพร้อมแล้ว ห้าก่อนออกเดินทาง เอาเป็นว่า ตัดจบก่อน เดี๋ยวขอ มั่วไปก่อนเดี๋ยวมันจะเสียเวลา เดี๋ยวค่อย นั่น แล้วค่อยเจอกัน